สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแกะ กล่องสุ่มคนแบบน่ารักนั่นเองว้าวก็คือ สุ่มคนแบบน่ารักนะคะนี่น่ารักมากก่อนจะยังไม่ให้ดูนะคะ เพราะว่าเราจะมาอ่านตรงนี้ก่อนซูมได้ไหมไม่ได้ ทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เอฟเฟกต์นั้นเหมือนเราซูมไม่ได้นะคะ หน้ากล่องไม่มีนะคะ ก็คือหน้ากล่องอันนี้อ่ะไม่มีในตัวเลือกนะคะ แล้วก็ แต่ไม่เหมือนหน้ากล่องนะ ก็คือตัวเลือกไม่เหมือนหน้ากล่องโอเค ไปใช้เอฟเฟกต์เลยทุกคนเมื่อกี้แบตหมดนะคะเราชาร์จใหม่โอเค มาต่อกัน อันนี้ก็คือการนะคะ เราจะไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยดูเราจะแกะก่อน อันนี้คือของแถมนะคะ มันไม่เกี่ยวกับธีมสุ่มคนเลย อยากรู้จังเลยว่าจะได้อะไรแต่เราก็ดูอยู่รู้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลัง แกะอยู่นะคะ เมื่อกี้ค้าง 3 2 1จะเปิดให้ดู 3 2 1 0เสียงดังเกิน ได้ secret นะคะ ได้ secret ไม่รู้ว่า secret อันไหน slow มาก slow แบบไม่ขึ้นนะทุกคน คิดดู slow แบบไม่ขึ้น ทุกคนแบบ slow มาก slow แบบไม่ขึ้นเลย ดูความ slow ของน้องนะ อันนี้ถ้าเกิด อันนี้ไม่มีนะคะน่าจะ secret อันนี้หรือเปล่าหรืออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราทำเองเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เราลืมเขียนว่า secret ไหนก็ ถ้างั้นขอดูก่อนนะ เป็น secret นี้ละกันเย้เราได้ secret หายาก เราได้ secret หายาก เรามาดูการ์ดกันค่ะ เราฉีกเอาเลยนะคะ secret ผู้หญิง นี่ก็คือ secret ไม่ใช่อันนี้นะคะ secret ผู้หญิงก็คืออย่างนี้ slow มาก slow แบบไม่ขึ้นเลย บ๊ายบาย